สยบทุกข่าวลือ ว่าน ธนกฤตลงคลิปร้องเพลงเธอคือกาแฟในตอนเช้าคู่ฟางธนันสยบทุกข่าวลือเรื่องเลิกราลงแคปชั่นหวานกับช็อตมองตาเพื่อนศิลปินแซวกระจาย ทำเอาหลายคนใจคอไม่ดีหลังจากคุณฟอร์ดนะแท้ๆของฟางธนันหรือฟางรีโพสต์ IG Story ของสาวฟาง พร้อมแท็กว่าโสดแล้วจีบได้จนเกิดประเด็นสงสัยว่าสาวฟางเลิกรากับแฟนหนุ่มว่าน ธนกฤตแล้วหรือเปล่า ขณะที่ก่อนหน้านี้ว่านก็ได้ตอบแฟนคลับที่สงสัยเรื่องข่าวนี้ว่าน่ายิ้มใจดีใจดีไว้5555และยังคอมเมนต์เป็นอีโมจิต้าเป็นรูปหัวใจและหน้ายิ้มใน IG ฟางด้วยจนแฟนๆใจชื้นขึ้น ก่อนที่ล่าสุด 28 ธันวาคม 2566 ว่าน ธนกฤตจะออกมาโพสต์คลิปร้องเพลง เธอคือกาแฟในตอนเช้า คู่กับฟางธนันพร้อมแคปชั่นว่า เธอคือสายลมพัดยามอ่อนล้าหน้ายิ้มไฟซีดิส โดยในคลิปดังกล่าวทั้งคู่มีโมเมนต์มองสบตาดูหวานละมุนแถมเสียงร้องก็เข้ากันฟังแล้วเพลินสุดๆจนเพื่อนดาราและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบอาทิปิ่นเกตมณีที่บอกว่าหวานนนซึ้งงง ป๊อกปองกูลบอกว่าหยดย้อย ทอมอิสราบอกว่าดีต่อไต จ้าจ้าพริมรตาบอกว่าน่ารักกบ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายคนที่มาคอมเมนต์ปาหัวใจและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆโต้กระแสข่าวก่อนหน้านี้อาทิเครป่าวววชัดแล้วเด้อจบข่าวดราม่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดฉันนี่ยิ้มเลยรักทั้งคู่ค่อยสบายใจหน่อยยอ และอื่นๆ